เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางปีถึงร้อนจัดจนแห้งแล้ง แต่บางปีกลับมีฝนตกหนักจนน้ำท่วม ปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดจากอะไร ปรากฏการณ์เหล่านี้นั้นเกี่ยวข้องกับสองพี่น้องแห่งมหาสมุทรแปซิฟิกที่มีชื่อว่าเอลนิโญและลานีญานั่นเองค่ะ เอลนิโญคืออะไร ชื่อของเอลนิโญนั้นหมายถึงเด็กชาย โดยเกิดจากลมสินค้าที่พัดจากมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเบากว่าปกติ และกระแสน้ำอุ่นไหลย้อนกลับไปยังอเมริกาใต้ โดยจะส่งผลกระทบดังนี้ บริเวณฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลีย สภาพแวดล้อมจะแห้งแล้ง ขาดแคลนน้ำ และอุณหภูมิสูงขึ้น ส่วนบริเวณอเมริกาใต้จะมีฝนตกหนัก มีน้ำท่วมขัง มีจำนวนสัตว์ทะเลเพิ่มมากขึ้น และอุณหภูมิลดลง ต่อไปนั้นคือลานีญา ลานีญาคืออะไร ชื่อของลานีญานั้นหมายถึงเด็กหญิง โดยลานีญาจะเกิดตรงข้ามกับเอลนิโญ ลานีญาเกิดจากลมสินค้าที่พัดจากมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกแรงกว่าปกติ และกระแสน้ำอุ่นไหลมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น โดยผลกระทบจะมีดังนี้ บริเวณฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลียจะมีฝนตกหนัก มีน้ำท่วมขัง จำนวนสัตว์ทะเลเพิ่มมากขึ้น และอุณหภูมิลดลง ส่วนบริเวณฝั่งอเมริกาใต้สภาพแวดล้อมจะแห้งแล้ง และเกิดไฟป่าทำลายระบบนิเวศ ซึ่งส่งผลต่อสัตว์ป่าทำให้ไม่มีที่อยู่อาศัย และมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น สุดท้ายนี้ เอลนิโญและลานีญา คือสองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อโลกของเรา การทำความเข้าใจจะช่วยให้เราปรับตัวและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ